น้ำหนึ่งนะครับ วันนี้ชมนะครับ พาชมนะครับ สายเจ้าจรวดนะครับ ตัวนี้ครับ แม่เขาเป็นไก่ป่าร้อยนะครับ ตัวนี้ฮะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เสียงนุ่มนะครับ ลงคลิปไปหลายครั้งนะครับ ตัวนี้ครับ